ทำอย่างไรเมื่อเจอคนคิดต่างครูถามกลับไปอย่างนี้ดีกว่า ถ้าวันนี้คุณเป็นคนเล่นเกมเก่งมากเลยนะคะ แล้ววันๆคุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับเกม อ่านหนังสือเกี่ยวกับเกมนะคะ แล้วคุณไปเจอคนประเภทเดียวกันก็คือวันๆอยู่กับเกม อ่านหนังสือเกี่ยวกับเกมเหมือนคุณ ครูถามว่าคุณสองคนจะคุยกันรู้เรื่องไหม รู้เรื่องใช่ไหมคะ คุยกันสนุกด้วยเนาะ เพราะว่าเราคุยกันในเรื่องภาษาเกม แล้วมีเรื่องให้คุยกัน มีเรื่องให้ท้าทายหรือว่าแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะ เช่นกันถ้าวันนี้คุณอะเล่นเกมเก่งแบบนี้ แล้วคุณมาคุยกับครูในขณะที่ครูไม่เคยเล่นเกมเลยนะ ครูไม่เล่นเกมเลยนะคะ แล้วครูใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งสมาธิ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เทคคอร์สเรียนนะคะ อยู่กับนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์มา แล้วครูไปคุยกับคุณน่ะ คุณคุยภาษาเกมมา ครูคุยเรื่องนั่งสมาธิไป เราคุยกันรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง นอกจากไม่รู้เรื่องนะคะ ยังจะเถียงกันด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าใครผิดใครถูกในเรื่องของความคิด มันไม่มีผิดไม่มีถูก มันมีแค่ผลลัพธ์ของความคิดเราเท่านั้นเองนะคะ เราคิดแบบนี้แสดงว่าเราชอบเรื่องนี้ เราเลยใส่ใจสนใจให้เวลากับมัน ผลลัพธ์ของมันก็เป็นไปตามสิ่งที่เราเลือกที่จะชอบสนใจให้เวลาอยู่นะคะ เช่นกันค่ะ คนเล่นเกมเขาสนใจเกม ผลลัพธ์ของเขาก็จะเป็นไปตามที่เขาให้เวลาและความสนใจนั้น เราสนใจอะไร เราได้ผลลัพธ์เรื่องนั้น เมื่อเราเจอคนคิดไม่เหมือนเรา เราก็แค่รู้ว่าเขาคิดไม่เหมือนเรา เป้าหมายชีวิตไม่เหมือนเรา เราก็ปล่อยผ่านไป เราจะไปเถียงกับเขาให้เขาคิดเหมือนเรา แสดงว่าเราอ่ะไม่ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง ไม่ชัดเจนกับชีวิตตัวเอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราอ่ะคิดแบบนี้ เพราะเป้าหมายแบบนี้ แล้วเราเจอคนที่คิดต่างออกไป ก็พึงรู้แค่ว่าเขามีเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนเรา ก็ไม่เห็นต้องไปเถียงอะค่ะ ถ้าเราไปเถียงแสดงว่าเราอะโชซัดโซเซกับเป้าหมายของตัวเอง แต่ถ้าเราชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเอง เราจะไม่สนใจคนคิดต่าง เพราะเราพึงรู้ว่าเขามีเป้าหมายและความชอบความสนใจที่ต่างจากเรา